สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน
สบายดีป่าลุง
พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง ช่องสาวบัวไล พ้อกันยามเช้าๆ เด้อพี่น้อง พี่น้องเปิดออกมา บ่แม่นเห็ดสมปี แล้วก็บ่แม่นเห็ดละโงกเด้อพี่น้อง เปิดออกมาเจ้าเจ้ยหยัง หยังมาดูลูก
เห็ดปวก
ปุ้ง เห็ดปวก เห็ดปวก มีแต่ดอกจุ่มๆ ใหญ่ๆ เฒ่าแม่เพิ่นเอาหมู่เดียว
เห็ดปวก
หาสิอันนั้น
อันนึงเก็บเป็นโลก็ได้เป็นโล
เก็บเป็นโลก็ได้เป็นโล มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย กำลังสิล้างแกง ผู้ดอกบักใหญ่หนึ่ง
โอ้ย เป็นโลแล้ว
ได้เป็นโล
เห็ดดอกบักใหญ่
พ่อเจ้ยนะไปหา คือสิบ่ได้ดอกพี่น้อง เบิ่งคนไปหาเลย บ่ได้ดอก
บ่เคยไปหา บ่จักของมันออก
บ่จักหม่องมันออก พ่อแม่ไปคราวเดียวหนึ่ง <coughs> กำลังสิล้างเห็ดปวกพี่น้อง ล้างเห็ดปวกพี่น้อง เด็กๆ มีแต่ดอกใหญ่ๆ จุ่มๆ เลย เขาใส่กระโตก กระโตกมันก็ได้
<coughs>
อันอาย เขาเจ้าหาลำแล้ว
ข้าลำกับข้าแม่บอกตาอันเรียกกล้องนี่แหละ
เอา
เอาขึ้นมา
พี่น้อง
มันหากระพุด
เฮ้ย
เราก็ร้อนตัว
ได้บ่
เขาได้เห็ดปวก เพิ่นบ่ได้เขาเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
นี่ก็บุกน้อยขึ้นมา
บ่จักบ่อนหา
หายบ่ดี
อันนี้เห็ดอันดิน
เห็ดปวกมีแต่ดอกใหญ่
ๆ มีแต่ดอกบักใหญ่ใหญ่ เห็ดน่ะพี่น้องเอ้ย ดอกเห็ดน่ะ บ่ใช่อ่อนบ่
เบิ่งนี่ดอกเห็ด
เห็ดหยังล่ะ
เอาบ่วงน่ะขูดมันจะกะอันนั้น
สมัครวีนะ
อย่าปาดออกเด้อ ขูดออก
หาก็ได้
ปื๊ด พี่น้อง โอ้ย อยากไปหาเด้ พอเจอไปหาน่ะบ่ได้
คนมันบ่มา
คนบ่มาน บ่เคยมานนี่ <laughs> อย่าไปลูกล่ะ เอาเกลือใส่แล้ว
ยัง
นี่ เกลือใส่
ขูดนะครับ
เอาบ่วงนะขูดก็ได้
ยากนะคะ
พี่น้อง โอ้ย อยากไปหาเด้ อ้าว ลืมข่าว ไปหาเด้พี่น้องเอ้ย คือสีม่วนขันไปหากะดิ จิบเอาจิบเอา ชาวแม่เพิ่นก็ไปกับสาวพ่อสองคน แต่มีแต่ดอกใหญ่ๆจุ่มๆ พอเจอไปแล้วบ่ได้
กิน กินคือสิหวาน
อยากไปเห็นอยากไปเก็บตอน ช่างหลางอยู่
ชนะ
พากันขูดต้องขูดพี่น้องต้องขูดต้องล้าง อันเพิ่นทางพ่อเพิ่นนั้นฮักเอาพี่น้องเพราะว่า เพิ่นบ่ได้ถือเสียม จนทำแม่ไปพี่จังไดอันนั้น หาคือมันยาวเสียนะ
หาข้าวยาว
ขูดก็ได้อพี่น้องเด้อ สวยก็ สบายดีพี่น้อง
กูจะสะยามันหัก จะสะยังฮะ
กว่าจะได้กินมันแม่นของง่ายเด้อพี่น้องเฮ็ดปวกนี่
ต้องไป เหมือนยามันก็บ่ได้กิน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย สะออนเด้ ทั้งหนักกะจีเฮ็ดจนฮอบเตะดังทวนอยู่ เฮ็ดปลวกเฮ็ดปลวกพี่น้อง ย่างเฮ็ดกินแต่เฮ็ด
หนาคือเห็ด
บางเถื่อกะอันนั้นใส่ตู้ไว้พี่น้องเฮ็ดจะมาปีนะ
หนึ่ง
หนึ่งใส่ตู้ไว้ อันนี้ถ้าพ่อเพิ่นหักเอานะ
เอาไปใส่
บ่ได้ใส่
นี่ขุดเอาแต่บทหาบทขุนมันจะเชื่อมันยังมา
บางคนเขาจะขุดเอา
นี่จะเชื่อมันยังมานำ
ขุดเอาแต่ว่าเถอะ
ตัดทิมตัดทิม
หักเอานิดนึง ขุดเอาแล้วแหละมันบ่อยากออกเถื่อหนานะ
มันดัด
ดัดแนว ไปบ่ได้พี่น้องค่าลูกน้อย
ข้าวน้องพายุปัญญาเขาได้จังได้ไป
เพราะว่า เมื่อย กลางคืนก็
ใจ
จากบ่ค่อยตื่นก็ได้ตื่นเพราะว่าเพิ่นลุกขึ้นมากินนม นั่งรับพี่น้องเว้ย
เห็ดไผ่นี่ล่ะ ไม่อยากได้เห็ดไผ่
บางเทื่อก็เที่ยงคืนตีหนึ่ง 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม แล้วจนไก่คันพี่น้อง 4-5 โมงก็ได้ตื่น เช้าก็ตื่นแต่ตี 4 โมง
เพิ่นบ่เห็นเพิ่นเลยได้หาย ก็บ่ได้หัก
หนักตื่นมากินนมผลเหี่ยวนั่นแหละ เล็กน้อย ไม่มีไปหาจักได้บ่ได้พี่น้อย เพิ่นก็ไปหากินมันก็แซ่บพี่น้องดอกมันใหญ่ หนาวท่านได้ช่วยผมท่านได้วีจ้ะพี่น้องเอ้ย หัวหยุ่งหัวหยอง แม่เพิ่นเอามาได้ตาหนึ่ง เฮ็ดรวมนะไม่ใช่เฮ็ดไข่ น้องมี่ยังจีป่นอยู่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเพิ่นไปหาอีกเฮ็ดปวก ไปหากะ
เพิ่นบ่ได้ก็บ่ได้มา
บังเอิญผัดได้นี่ บังเอิญผัดได้ซะพี่น้องเอ้ย ปกติคันบ่บ้านน่ะเพิ่นบ่เห็นเพิ่นตาบ่ค่อยอันนั้นบ่ค่อยเห็นหุ่ง
บัดนี้มันจุ่มดอกใหญ่
จุ่มดอกใหญ่บัดนี้ เพิ่นเลยเห็น
ถ้าเราเบิดเนี่ย มันบ่เห็นมัน
จักเราเอาเบิดหรือบ่ เอาเฮ็ดหมู่เดียวนี่นะพอแกง ถือว่าโชคดีไปพี่น้อง โทรหาแม่มีก็ยังบ่นั่น ยังบ่ติด เพิ่นถ่ายคลิปใช่ไหม
จะขายาว
พายุน้อยอยู่กับพ่อ พ่อไปหลอกให้เฮ็ดบ่ได้จักดอกเลย คนบ่มาเนาะจ้ะ
นี่ เกือบตก
ยังบ่ได้กินข้าว บ่ ไปอาบน้ำก่อน ไปเบิ่ง เพิ่นฝากอีล่าไว้นำแม่บักนาไปแต่อยู่หัว
เอา
ยัวยัวอยู่ฮะ
ลูกน้อยชามคนเอาคนเดียวตาย
บ่เอาสองคน
อีหล่าอีนุ่นอีหนุ่น
อันนี้ เออตาของเอา
เจ้าไปหาเห็ด
อันแม่มึงเผาเฮ็ดให้มันบ่สู
มันน่ะเห็นอยู่ได้แม่ หากโทรหาบ่ให้ติด
แล้วถ่ายคลิป
เหมือนเรามันถ่ายคลิป
เอ้าคือเห็นอันพ่ออีนี่มาในนี้ติจ้ะ
เอ้ามันไปผู้เดียว
เออ
ถ้าแม่น่ะคือกินข้าวก็สิไปอีกเลยพี่น้องเอ้ยบ่อยู่ดอก
ไว้ให้แล้ว
อยู่บ่ได้
หาเฮ็ดนั่น
ไปหาวังเก่าและเผื่อบ่เบิด
คันบ่หาเฮ็ดก็หาขี้ซี่ เฮ็ดได้ได ลูกไปบ่ได้ ให้เอาลูกให้เอาหลานก็เอาบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
อยู่เว้น แล้วอดบ่ได้สิมัดเงินจากมือ
บ่อยู่
บัดลานละใหญ่แล้วก็เลยอยู่บ่อยู่แล้ว
หายแล้วก็ไปหาขี้ซี่เราบ่ได้ เดี๋ยวเราก็หาเฮ็ดเรา
โอ้ยอยากไปเด้พี่น้องเอ้ย
อะไร พายุ เห็นหู
ขูดยังบ่แล้วเอาเรือประมาณ10กระดอกเลยพี่น้องขูดต่อไปพี่น้องใครอยากกินแกงเห็ดปวก หมดจอมาเลยพี่น้องเด้อ มากินนำ ครอบครัวของเฮาได้เลยพี่น้อง ครอบครัวของสาวบัวไลได้เลยพี่น้อง พี่น้องมาฮอดนี่กะสิแดมลาพัดจากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องสาวบัวไลได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นอะไรก็ให้พี่น้องคอมเมนต์มาลบเป็นอะไรก็ดี คอมเมนต์มาบอกสาวบัวไลเราเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีไม่แห้งบ่ตุกุทุกคนคลิปหน้าพ้อกันใหม่
สบายดี
บายดี
สบายดีถ้าไม่มีได้ก็รอลุ้นคลิป2เนาะพี่น้องถ้าบ่ได้ถือว่าบ่มี <laughs> คลิป2